ห้า อาหารเช้ายอดฮิตกินมากเสี่ยงเบาหวานและไตเสื่อมครับผม หนึ่ง ซีเรียลครับผม ซีเรียลเคลือบน้ำตาลหรือซีเรียลที่มีรสชาติต่างๆครับเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคไตได้นะครับเพื่อนๆอาหารเช้าง่ายๆสไตล์ตะวันตกครับที่สามารถทานได้อิ่มเร็วภายในไม่กี่นาทีครับแต่แพทย์นะครับค้นพบว่าในซีเรียลโดยเฉพาะซีเรียลของเด็กครับมีแต่แป้งและน้ำตาลครับร่างกายครับจะถูกกระตุ้นอินซูลินบ่อยๆร่างกายอาจเกิดภาวะดื้ออินซูลินนอกจากนี้ครับเกิดอาการ ภาวะเบาหวานจนไปถึงการไตเสื่อมได้นะครับเพื่อนๆเราก็ควรเลือกซีเรียลที่มีส่วนผสมของธัญพืชจะดีที่สุดนะครับเพื่อนๆทุกคน สอง ขนมปังขาวครับผม ขนมปังขาวครับมีการขัดสีและกากใยอาหารที่น้อยมากๆครับเพื่อนๆการที่เราบริโภคอาหารประเภทนี้ครับบ่อยๆแล้วบวกกับเราครับเอาเนยทาน้ำตาลทานมข้นหวาน ราดแล้วก็แยมต่างๆครับมันก็จะไปช่วยกระตุ้นนะครับอินซูลินจนร่างกายเกิดภาวะดื้ออินซูลินได้ครับเพิ่มความเสี่ยงโรคเบาหวานและโรคไตเสื่อมครับรวมถึงโรคความอ้วนได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆก็แนะนำให้ทานเป็นขนมปังโฮลวีตใส่ไข่ดาวใส่ไก่หรือใส่หมูครับแล้วก็ใส่ผักต่างๆผักกาดหอมพวกแครอทมะเขือเทศครับก็จะเป็นอาหารเช้าที่ดีมีประโยชน์ได้นะครับเพื่อนๆทุกคน สาม ปาท่องโก๋จิ้มนมครับผม เป็นเมนูครับที่ยอดฮิตสำหรับทุกๆคนครับไม่ว่าเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือคนสูงอายุครับปาท่องโก๋ครับมีส่วนผสมของแป้งอย่างเดียวนะครับผมและยิ่งครับถ้าเราไปซื้อปาท่องโก๋ที่ร้านครับที่เขาใช้น้ำมันเก่าทอดนานๆครับก็จะก่อให้เกิดโรคต่างๆได้ครับรวมถึงเราปาท่องโก๋มาจิ้มกับนมนะครับนมก็มีส่วนผสมของน้ำตาลที่สูงมากครับเราก็ได้ทั้งแป้งและน้ำตาลครับก็อาจจะทำให้เกิดภาวะอินซูลินสูงได้นะครับผมก่อให้เกิดโรคเบาหวานและก็โรคอ้วนได้ครับเราควรทานเจ้าปาท่องโก๋จิ้มนมหลังจากอาหารเช้าครับปาท่องโก๋จิ้มนมก็เป็นอาหารทานเล่นไปนะครับเพื่อนๆทุกคน สี่ ไส้กรอกแฮมและเบคอนครับผม เรามักจะเห็นอาหารเหล่านี้ครับอยู่ในบาร์อาหารแบบอเมริกัน breakfast หรืออาหารเช้าแบบอเมริกันครับ ซึ่งครับที่หลายคนทราบกันดีว่าเอาเข้าจริงแล้วอาหารเหล่านี้ครับไม่ได้มีสารอาหารที่ดีต่อร่างกาย อะไรเลยครับ หากนานๆทานครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับแต่หากเราทานอย่างเดิมบ่อยๆแล้วไม่มีอาหารอื่นควบคู่ไปด้วยนั้นก็หมายถึงเราได้รับสารอาหารในตอนเช้าแค่แป้งและโปรตีนที่ไม่ได้คุณค่าครับและก็ไขมันเท่านั้นเองดังนั้นครับเราควรทานอาหารเหล่านี้แล้วก็ควรมีผัก ผลไม้ต่างๆครับคู่กับอาหารพวกไส้กรอกหมูแฮมก็เราจะได้คุณค่าสารอาหารที่ดีนะครับเพื่อนๆทุกคน ห้า ข้าวเหนียวหมูย่างหมูทอดครับผม เป็นอาหารครับที่หาทานยามเช้าได้สะดวกมากนะครับผมไม่ว่าที่ไหนก็มีราคาก็ไม่แพงครับแต่อาหารสุดอร่อยนี้ครับกลับเต็มไปด้วยไขมันความหวานและก็ความเข้มข้นของซอสที่หมักหมูเป็นส่วนมากครับแม้จะมีโปรตีนอยู่บ้างเล็กน้อยครับแต่ก็ถือว่าไม่คุ้มกับการรับประทานในมื้อเช้าแล้วครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับข้าวเหนียวห่อหรือว่าสองห่อที่เป็นแป้งครับโดยเราได้ทั้งไขมันและแป้งอาจจะทำให้เกิดโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดและก็ทำให้เกิดเบาหวานและโรคไตเสื่อมได้นะครับเพื่อนๆทุกคน อาหารเหล่านี้ครับเราสามารถทานได้แต่ก็ควรอย่าทานให้บ่อยเกินไปครับเราต้องเน้นอาหารเช้าให้ครบอาหารห้าหมู่ครับที่จะดีต่อร่างกายต่อสุขภาพของเรานะครับเพื่อนๆทุกคน แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนั้นครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุห้าสิบ หกสิบก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน